สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับกับพี่อรรถจัดให้ครับ กับ เจ เจ รถบ้านครับ วันนี้จะมารีวิวรถที่สวยมากๆ รถอีกคันหนึ่งนะครับ เป็นเจ้ารถ CR-V สองจุดศูนย์ โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ ปี สองพันสิบสาม เกียร์ออโตเมติกครับ เดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวกันนะครับว่าเจ้าคันนี้สวยงามยังไง เดี๋ยวตามผมมาครับ เรามาดูด้านหน้าของเจ้ารถ CR-V คันนี้นะครับ ว่าหล่อขนาดไหนนะครับ คันนี้ก็มาเพราะไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ก็ไฟ Daytime Running Light นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ นี่ครับกระจังหน้าแลดูสวยงามครับ เดี๋ยวเราจะพาไปพิสูจน์นะครับ ว่ารถคันนี้ไม่มีชนแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปดูฝากระโปรงหน้ากันภายในห้องโดยสารครับ เราจะมาดูนะครับน่ะให้ดูกับเจ้าคานหน้านะครับ คานหน้ายังเป็นคานเดิมๆนะครับ ไม่เคยมีการแกะทำสีนะครับ ไปดูเบ้าโช้คนะครับผม ดูน็อตนะครับน็อตฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงไม่เคยเปลี่ยนสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ไม่มีรอยทำสีเช่นเดียวกันนะครับผมเนี่ยเป็นการยืนยันได้ว่าด้านหน้าของเจ้ารถคันนี้ไม่เคยมีชนนะครับ เรามาดูด้านข้างนะครับของเจ้า CR-V คันนี้นะครับ เป็นล้อแม็กจากโรงงานนะขอบ สิบเจ็ด นะครับ ยางเปลี่ยนได้ไม่นานนะครับ ดอกยางยังอยู่ครบนะครับ ดูได้เลยนะครับนะครับ มีอันนี้มีใส่อ c เซสซอรี่ตัวครอบถังน้ำมันด้วยนะครับ ข้างบนก็จะมีครีบฉลามนะครับ เพิ่มเติมแลดูเด่นเป็นสง่านะครับ เรามาดูด้านท้ายนะครับ สวยงามนะครับ แล้วเรามาดูนะครับว่าตัวเม็ดอาร์คข้างหลังเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ มีการชนเบิดขึ้นไหมครับ เราเปิดฝากระโปรงมานะครับ โอเค ดูนะครับ ดูรอยนะครับ ดูการไม่มีการทำสีแน่นอนครับผม ดูจากนะครับ ดูจากฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝาท้ายจะเป็นฝาเดิมๆของมันนะครับ โอเค เรามาดูซุ้มล้อนะครับ ที่เก็บยางอะไหล่นะครับ ดูครับ ยังสวยงามเหมือนเดิม ไม่มีการทำสีแน่นอนครับ เมื่อสักครู่เราได้พาไปดูด้านหลังมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันว่าด้านหลังไม่มีการชนแน่นอนนะครับ ตอนนี้เรามาดูด้านข้างกันนะครับ ไฟเลี้ยวจะเป็นไฟเลี้ยวข้างจะมีไฟให้ด้วยนะครับผม เรามาดูภายในของเจ้ารถคันนี้นะครับ เข้ามาปุ๊บก็เป็น เบาะปรับไฟฟ้านะครับ ด้านฝั่งคนขับนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็พวงมาลัยก็จะเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับ แอร์ก็จะเป็นแอร์ปรับไฟฟ้าวิทยุนะครับ ก็เป็น ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับ เกียร์ ซี วี ที นะครับผม มาดูข้างในเลยนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เรามาดูครับว่ารถคันนี้วิ่งไป ที่กี่กิโลเมตรแล้วนะครับผมเดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูนะครับ รถคันนี้ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่า วิ่งไปแค่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า โลเท่านั้นครับ ใช้น้อยมากๆจริงๆครับผม อันนี้เป็นรถที่น่าใช้อีกคันหนึ่งครับ เป็นรถครอบครัวนะครับ กว้างขวางสะดวกสบายนะครับ เรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็กว้างสะดวกสบายมากๆเลยนะครับผม ดูภายในนะครับ สวยงามจริงๆนะครับผม น่าใช้มากๆนะครับ Honda ใช้ Honda รุ่นนี้นะครับ จะดูภูมิฐานมากๆเลย ตอนนี้นะครับมาเราดูไฮไลท์สำคัญนะครับ เรื่องของโครงสร้างของตัวรถนะครับ ว่ามีการทำสีมาไหมนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูเลยนะครับ รถคันนี้ไม่เคยทำสีมาเลยนะครับผม ดูเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ ยังอยู่ครบหมดนะครับ ดูนะครับ ไม่เคยทำสีเลยเลยนะครับ ผมไม่เคยแกะทำสีเลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับ มาดูด้านหลังนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อ่า ดูนะครับ รอยอาร์คทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ นะครับ ไม่มีการแกะของน็อตนะครับผม นะครับ มาดูด้านหลังอีกทีนะครับ โครงสร้างสวยงามครับ การันตีครับ รถคันนี้ไม่มีชนแน่นอนครับ เป็นไงบ้างครับกับการรีวิวเจ้ารถ crv สองจุดศูนย์ อี โฟร์ ดับเบิลยู ดี คันนี้ รถคันนี้เหมาะสำหรับลุยนะครับ เพราะว่าเป็นการขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากลุยนะครับ ข้อดีของ โฟร์ ดับเบิลยู ดี ของมันก็คือทำให้เวลาขับฝนตกนะครับ ในช่วงฝนตกเนี่ย จะระบบ โฟร์ wheel drive จะช่วยให้การขับขี่เกาะถนนมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ confirm นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น สองจุดศูนย์ นะครับ สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้านะครับ เกาะถนนเป็นเลิศแน่นอนนะครับ คันนี้ มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ราคา ราคาตอนนี้นะครับ เราเป็นโปรโมชั่นพิเศษจริงๆ ราคาอยู่ที่ สามแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ขอย้ำนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ออกรถกับเราวันนี้นะครับ ใช้เงินออกรถที่ศูนย์บาทนะครับ ออกรถไม่ผิดนะครับ ท่านฟังไม่ผิด ออกรถที่เงินศูนย์บาทครับ ไม่ต้องใช้เงินสักบาทนะครับ ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาท ท่านใดสนใจนะครับ มาสอบถามท่านได้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับว่าไม่ว่าท่านนะครับจะทำธุรกิจ เป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นเจ้าของโรงงาน เจ้าของออนไลน์ พนักงานบริษัท พนักงานบริษัทเงินเดือนผ่านบัญชี หรือไม่ผ่านบัญชี มีหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับ หรือไม่ก็เป็นลูกจ้างอะไรต่างๆ ก็สามารถที่จะมาออกรถได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เราแนะนำเลยครับว่าเรามีทางออกให้ท่านทุกเคสนะครับ สนใจอย่างไรเนี่ยครับ ติดต่อพี่อรรถจัดให้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สี่ หก สาม สี่ หนึ่ง ได้ตลอดเลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สี่ หก สาม สี่ หนึ่ง ได้ตลอดเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ พี่อรรถทุกคำตอบมีทางแก้นะครับ ถ้ามีเรื่องติดบูโรเล็กน้อยก็มาคุยกันได้นะครับ อย่าลืมนะครับ สนใจจะซื้อรถนะครับ กับพี่อรรถจัดให้อย่าลืมนะครับ กับพี่อรรถเจเจรถบ้านครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ